สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลมาแล้วนะพบกันค่ะ กับรายการร้อยหกกูรูทอล์กทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวค่ะ แล้วก็คุณผู้ฟังติดตามฟังเราเป็นประจำได้เลยนะ ทุกวันพุธบ่ายสามโมงปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลจะมาพร้อมกับสุดยอดกูรูของวงการวันนี้เป็นวงการด้านสุขภาพร่างกายค่ะ กับอาจารย์หมอของเรานะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ครับสวัสดีครับ
คุณหมอรู้ไหมปุ๊กคิดถึงคุณหมอมากเลย
ครับผม
ปุ๊กจะต้องไปเสี่ยงตายอีกแล้วรอบหนึ่ง
จะไปไหนฮะ
คือปุ๊กจะเล่าให้ฟังเมื่อตอนสงกรานต์ที่ผ่านมาคุณหมอปุ๊กไปเที่ยวภูเขามังกรหยก
อ๋อดี
ที่เมืองจีนต้าลี่ลี่เจียง
อ่า
แล้วปุ๊กก็ต้องเรียนคุณผู้ฟังคุณหมอแล้วปุ๊กนึกว่าปุ๊กแข็งแรง
อืม
เพราะปุ๊กก็เดินสายพานตอนเย็นทุกวันเวลาประมาณสี่สิบนาทีถึงชั่วโมงอ่าแล้วปุ๊กก็ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยมีปวดหัวปุ๊กเข้าใจว่าปุ๊กแข็งแรง
ก็ใช้ได้ อืม
แต่ปรากฏว่า
อ่ะ เก่งมากที่ใช้คำว่าเข้าใจว่า
<laughs> ตอนแรกไม่เคยใช้คำนี้ <laughs> ไปกลับมาใช้เลย
<laughs> เข้าใจว่า
คืออย่างนี้บอกปุ๊กกับไปต้าลี่ลี่เจียงนะปุ๊กก็ธรรมดาพอวันที่สองเท่านั้นแหละที่เขาเริ่มขึ้นไปสู่ภูเขา ปุ๊กมีความรู้สึกว่าปุ๊กเริ่มไม่ค่อยสบายตัวอ่า
อืมอืม
แล้วก็เอาละครับเริ่มหายใจไม่เต็มปอดเริ่มเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วหลังจากนั้นคุณผู้ฟังที่เคารพ
อืมหืม อืม
คุณหมอคะ น้ำหนักปุ๊กลงไปสามกิโลภายในระยะเวลาแค่สองสามวันคือปุ๊กกินไม่ลงเลยเช้าเที่ยงเย็นปุ๊กกินน้ำเท่านั้นอะ กาแฟยังไม่กินเลยคือเพราะว่ามันปวดท้ายทอย
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
มาหัว
เข้าใจ
ผะอืดผะอม
เข้าใจ
แล้วก็มีคนบอกว่าปุ๊กปุ๊กมีอาการแพ้ที่
สูง
ราบสูงเขาว่าอย่างนั้น
ใช่ก็เรียกแก๊สที่สูง
ปุ๊กเราบอกไม่จริงอ่ะปุ๊กออกมาจากที่ราบสูงของประเทศไทยเลยนะ <laughs> ปุ๊กมาจากอีสาน
<laughs> คน
มาจากดินคุณหมอปุ๊กมาจากดินแดนที่ราบสูงจังหวัดสุรินทร์ให้ปุ๊กมาแพ้ที่ราบสูงไม่ใช่มั้ง
เขาเรียกว่า high altitude sickness
มันคืออะไรครับคุณหมอเนี่ยโอ้โหเกือบตายอ่ะปุ๊ก
คือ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 สมมติคุณอยู่ที่พื้นดินเนี่ย
ค่ะ
ความกดอากาศคุณระดับหนึ่งพอคุณขึ้นไปเรื่อยๆความกดอากาศมันจะเบาลง
ค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมครับ
ค่ะค่ะ
มันก็คือออกซิเจนมันจะบางลงเรื่อยๆ
อืมเขาบอกมีคนเสียชีวิตด้วยนะคุณหมอ
เนอะ เยอะแล้วก็ จริงๆเราก็เคยพูดเลยๆคือผมไปบ่อยคุณปุ๊กก็รู้เนี่ยไอ้ไอ้ที่เป็นบ้าบอก
เนี่ยปุ๊กจะมาปรึกษาหมอเลย
แล้ว
คุณหมอไปยอดเขาที่แบบ สูงมากๆคุณผู้ฟังน่าจะสูงกว่าต้าลี่อีกนะก็น่าจะสูงกว่าภูเขามังกรหยกอีก
โอ้ยผมไป ผมไปที่ที่มนุษย์สามารถขึ้นไปได้สูงที่สุดในโลก ห้าพันหกร้อยแปดสิบ เมตรเหนือน้ำทะเล ไอ้ base camp เอเวอเรสต์นะ ห้าพันสี่ร้อย เท่านั้นเอง
หมอไปยิ่งกว่านั้นอีก
ห้าหกแปดศูนย์ห้าห้ากิโล
แล้วหมอรอดมาได้ยังไงหมอมันทรมานมากเลยนะคะ
อ่าทีนี้เวลาจะทำพวกนี้คุณต้องเตรียมตัวถ้าคุณเข้าใจเนี่ยว่าทำไมเราถึงแพ้ที่สูงเรื่องที่หนึ่งก็คือออกซิเจนเราน้อย
ยากมากอืม ค่ะ ค่ะ ออกซิเจนในอากาศหรือออกซิเจนในตัวปุ๊ก
ออกซิเจนในอากาศเนี่ยน้อย
อ๋อในอากาศทั่วไปสิ่งแวดล้อมอืมค่ะ
นี่น้อย นึกออกไหมครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองเราไม่ได้เตรียมตัวที่จะไป นึกออกไหมเราจะต้องนั่งมองว่าอย่างนี้คุณปุ๊กฟังดีๆนะเผื่อใครฟังกันเตรียมตัว
เออ เตรียมตัวค่ะ อ่ะอ่ะเผื่อเป็นเป็นความรู้เลยเจาะลึกเจาะลึกอืม
นะนะครับว่า พอออกซิเจนน้อย คุณจะรีบหายใจใหญ่เลยหายใจใหญ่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 ถูกต้องไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นึกออกไหมพอคุณหายใจมากเข้าเขาเพื่อที่จะทำให้ออกซิเจนดีขึ้น ไอ้เส้นเลือดมันต้องพยายามบีบตัวให้ให้เล็กลงเพื่อจะได้เข้าไปได้ดีขึ้นไอ้เส้นเลือดที่ไปสมองก็เลือดจะไปน้อยลง
อ๋อเราเลยปวดหัวเหรอคะ
ใช่ พอเลือดไปน้อยลงอะไรที่ตามไป
คือ
อาหารจะไปน้อยลง นึกออก
อาหารที่จะไปเลี้ยงสมองเราอ๋อ
เลี้ยงสมองสมองนี่ใช้พลังงานมากมหาศาลแล้วอาหารของสมองคือน้ำตาลคราวนี้ตรงกับข้าวเมื่อกี้ที่ผมบอกอยากอายุยืนเดี๋ยวกินน้ำ
อ้าวงี้ปุ๊กก็ไปปุ๊กก็ต้องไปกินน้ำตาลสิถ้าปุ๊กขึ้นที่ราบสูง
เออดีไหม เออไหมคุณเริ่มเก่งเลยไหมเพราะฉะนั้นเออก็เนี่ยเออส่วนใหญ่จะเกิดกับคนที่ไม่กินอาหารเช้า
อืมคนที่ไม่ค่อยชอบกินงั้นแสดงว่าถ้าเราขึ้นที่ราบสูงเมื่อไหร่เราต้องกินข้าวเช้า
อ่าแล้วเอาพูดก่อนจะจำได้เดี๋ยวค่อยอธิบายถ้าคุณขึ้นที่ราบสูงเรื่องที่หนึ่ง
จดจด ค่ะ
มื้อเช้าคุณต้องกินแป้งและน้ำตาลให้เต็มที่
เยอะหรือน้อยหรือ
ยังไงก็ได้กินให้เต็มที่เพราะว่า
แป้งและน้ำตาล
มันจะเป็นอาหารสำหรับเราไปหลายชั่วโมง นะแล้วถ้ารู้สึกเริ่มเวียนหัวในอันดับแรกจะต้องนั่งมองแสดงว่าเลือดไปเลี้ยงน้อยนะออกซิเจนน้อยนะเรื่องที่สองก็คือกลูโคสก็น้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเตรียมช็อกโกแลตคุณเตรียม
อือฮึ
ลูกอมน้ำตาลคุณเตรียมอะไรที่มันเป็นน้ำตาลกินปุ๊บเนี่ยสมองคุณก็จะได้กลูโคสแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันยังไม่ได้ออกซิเจนนะ
อ๋อได้แค่กลูโคส
อ่าฮะเข้าใจนะตกลงตกลงผมช่วยเรื่องหนึ่งนะว่าทำให้คุณได้กลูโคสสมองคุณจะได้ไม่เจ๊ง
ค่ะค่ะ อืม
เพราะถ้าไม่มีพลังงานสมองก็เจ๊ง
ค่ะค่ะ
นะที่ตายก็ตายเพราะเนี้ยเรื่องที่สองก็คือคราวที่ขาดออกซิเจน และออกซิเจนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฟังทำไมนะไอ้กินอาหารแบบเราเดี๋ยวนี้ที่เริ่มกินตอนเที่ยงเนี่ยอย่าฝันที่จะไปข้างบนนั้นตาย
อ๋อไม่รอดหมดแรงก่อนอืม
ไม่รอดหรอกนะคุณต้องกินมื้อเช้าเรื่องต่อไปทำไงจะให้ออกซิเจนขึ้นสมองดีขึ้น
ได้ค่ะ ค่ะ
คุณห้ามเป็นคน active ไม่ใช่วิ่งบนตึกที่สูง
หมอบอกปุ๊กไม่ทันคือปุ๊กอ่ะเป็นคนเดินเร็ว
ผมรู้
พอปุ๊กไปปุ๊กก็เดินสักคู่ไกด์เลยค่ะแทบจะถือธงเดินคุยกันไปตลอดทางเลยคุณหมอ หมอบเลย
ถ้าถ้าอยู่ที่สูงเดินช้าๆใครว่าคนแก่ช่างมัน
ปลอดภัยกว่า
เดินแบบสบายๆคือเดินแบบไม่ต้องหอบหายใจอ่ะ ทีนะ
อืม
ทีนี้เรื่องต่อมาก็คือ พวกเราไม่เคยฝึกการฝึกหายใจอ่ะเราหายใจเร็วเพราะเราติดนิสัยรีบร้อนรีบด่วนรีบอะไรไปใจเร่งอย่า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 งพวกเรานะ
ถูกถูกถูกงานมันเยอะเราก็รีบทำ
อ่าเพราะนั้นคุณเห็นไหมที่ผมสอนเป็นประจำว่าคุณต้องหายใจเข้าช้าๆพอช้าๆปั๊บคุณจะได้ออกซิเจนเต็มที่เลย แล้วคุณหายใจออกช้าๆคุณจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเลย เพราะนั้นร่างกายคุณก็จะไม่เป็นกรดออกซิเจนคุณก็จะเยอะขึ้นเพราะนั้นเวลาอยู่บนที่สูงคือเดินช้าหายใจเข้าออกช้าๆใช้พลังงานน้อยๆ ได้พลังงานจากกลูโคสเต็มที่แบบนี้ไม่เป็นอะไรครับ
คุณหมอคะแล้วประเด็นหนึ่งที่ปุ๊กได้ยินพี่ไกด์เขาแนะนำนะท่านผู้ชมเผื่อใครจะไปที่สูงเนี่ย
<coughs>
ออกซิเจนกระป๋องอ่า
โอเค
คำอ่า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 
อ่ะเอาเอาพูดต่อพูดต่อ
ค่ะค่ะค่ะ
ออกซิเจนเราเรียกว่าออกซิเจนมันชื่ออะไรนะ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณหมอมัน
อ่ะผมรู้ผมรู้ผมรู้เอ่อ
งบ
ออกซิเจนพวกนี้อยู่แป๊บเดียวก็หมดแล้วแต่ใช้ได้ไม่ใช้ได้
แพงด้วย
เออใช้ได้ใช้ได้
<laughs> อ่า
เวลาพวกผมจะไปกันทีไรแถวนั้นอ่ะผมซื้อแท่งออกซิเจนไปเลย
แท้งออกซิเจนเป็นไงคุณหมอ
แท่งออกซิเจนที่มันเป็นแท่งเหล็กหนักๆอ่ะ
สีเขียวๆอะคะ
เออ
เขาได้เหรอคะ
ถ้าคุณมีเส้นพอที่จะซื้อเมืองจีนได้
แล้วเราเอาไปเติมที่ไหนคุณหมอของพวกนี้มันใช้แล้วมันหมดแล้วมันมีที่ให้เติมเหรอคะ
อ้าว มันก็เพราะเวลาจะไปกับทัวร์ ต้องเลือกทัวร์ที่มัน เขาไปเป็นอย่าไปเที่ยวมือสมัครเล่น
อ๋
คือถ้าทัวร์มือสมัครเล่นไปต่ำๆทัวร์สูงๆต้องถามว่าใครเขาเคยไปเขามีประสบการณ์ยังไงเขาเคยทำอะไรต่างๆมาพวกนี้ต้องใช้มืออาชีพ
อ อ๋อ เขาจะมีที่เตรียมถังออกซิเจนให้เรามีที่แวะเติมออกซิเจนให้เรา
เรียบร้อย เพราะว่าถังออกซิเจนในจีนน่ะเขามี
อ๋อ
แต่มันเป็นถังออกซิเจนทางการแพทย์นะคุณปุ๊ก
โอ้ก็คณะคุณหมอเป็นหมอหมดหรือเปล่าเลยซื้อได้พวกปุ๊บมีแต่เป็นคนไข้
ไม่ถึงผมไม่ไม่แต่ว่าคุณคุณ
คณะปุ๊บคนไข้ทั้งนั้น
คุณไปยื่นเขาได้เช่นในคณะเรามีคนที่มีปัจจัยเสี่ยงดังโน้นดังนี้ดังโน้นดังนี้ที่เออเขาก็ต้องให้คุณ
อ๋อ ผู้สูงอายุคนมีโรคประจำตัว อ๋อ
ต้องเป็น
แล้วการใช้ถังออกซิเจนเนี่ยปุ๊กเห็นนะฮะคุณหมอคราวที่เราปุ๊กไปบางคนเนี่ยพกติดตัวแทบจะดมแทนยาดมเลยก็มี
ก็ไม่เป็นไร
บางคนก็ ไม่ไม่ได้ใช้ถี่ใช้บ่อยแต่บางคนแบบแทบจะอัดอัดมันมันจำเป็นต้องใช้บ่อยถี่มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราต้องการออกซิเจนอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่ได้ต้องการเยอะๆตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อ
เพราะนั้นถ้าช่วงไหนที่คุณพักหายใจเข้าช้าๆออกช้าๆ
ค่ะ
ถึงเมียมีออกซิเจนน้อยคุณก็ได้เยอะ
อ๋อ
ฉะนั้นเวลาเที่ยวที่สูงเนี่ยต้องห้ามใจร้อนเที่ยวต้องใจเย็นๆทำท่าจะเหนื่อยนั่งพักเลย
พัดเพิ่มต้องเตรียมไปตลอดไหมคะคุณหมอ
ก็แล้วแต่ถ้าร้อนก็พัดหน่อยแต่ส่วนใหญ่แถวๆนั้นมันเย็นอยู่แล้วหนาว
ใช่ใช่แล้วก็อีกประการหนึ่งค่ะคุณหมอปุ๊กได้ยินที่เขาบอกก็คือว่าเขาเรียกว่ายาแดงตอนแรกอะก่อนไปเขาพูดถึงยาแดงพูดว่ายาแดงทาแผลที่ไหนได้ยาแดงที่ประเทศจีนที่เขาแนะนำให้กินจะเป็นหลอดเล็กๆขวดเล็กๆแล้วก็หลอดเล็กเข้าไปอีกแล้วเขาก็บอกว่าให้ดูดประมาณหกถึงแปดชั่วโมงล่วงหน้าแล้วเหมือนมันจะไปช่วย ขยายหลอดเลือดอะไรเงี้ยปุ๊กไม่แน่
อะไรเริ่มเก่งแล้วไหมเห็นไหมแต่คือผมไม่รู้
คุณหมอเคยได้ยินไหมใช้ได้ไหม
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่โดยหลักการเนี่ย จะต้องมี ยาต้องใช้คำว่ายาเป็นยาแน่ๆ
อือหือ
ที่ช่วยขยายเส้นเลือดของเราช่วงขึ้นที่สูง
อือหืออือหือ
เพราะถ้าเกิดมียากลุ่มนั้น นึกออกไหมครับ
ค่ะ
เส้นเลือดเราก็ขยายตัวเส้นเลือดไปสมองก็จะขยายตัวเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจก็จะขยายตัวเมื่อเป็นแบบนั้นออกซิเจนก็จะได้เยอะขึ้น
อ่า อ๋อ
แต่ของจีนเขาขายยี่ห้ออะไรผมไม่รู้แต่หลักการถูกต้อง
กินได้
กินได้
แต่ว่ามีอีกประการหนึ่งนะฮะคุณผู้ฟัง
แต่แต่ปัญหาคือว่าเออเวลาพอบอกว่าเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้มันมีอาการข้างเคียงไหม
นะ ค่ะ อืม
คือเวลาเขาให้ยาหรือให้อะไรไปเนี่ยมันจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผลดีแต่มันจะเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างหนึ่งที่ไม่ได้ผลได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอาการข้างเคียงอืม
ผลกระทบอืมเปิดอาการข้างเคียงคือปุ๊กเนี่ยค่ะไปไป search หาข้อมูลด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะนะฮะ
อืม เก่งมาก
ปุ๊กอะไปทริปปุ๊กอะมีคุณหมอไปด้วยคนหนึ่งแต่แต่ก็คุยกับท่านบ้างท่านบอกว่า คือท่านบอกว่า ท่านไม่เห็นอาการตอนปุ๊กยับเยินแล้วฮะ <laughs> ตอนหมดสภาพแล้วอะนะหมอบอกความจริงมันมียากินแก้ น่าจะเป็นตัวเดียวที่คุณหมอว่าหรือเปล่าฮะ
แพ้อากาศ <laughs> อ่ะอ่ะคุณหมอบอกชื่ออะไรมา
ยาอะไรก็ไม่รู้
ไดอะมอก
อ่าแต่ปุ๊กกินไม่ทันปุ๊กเป็นแล้วเป็นแล้ว
<laughs> คือคือคือก็จะไว้ว่าแต่ห้ามซื้อกินเองนะครับคุณต้องไปปรึกษาหมอเขาก่อนเพราะมันจะมีข้อห้ามในการใช้
อ่า
นะคือคนที่ไม่มีข้อห้ามในการใช้ยาชนิดนี้
อ๋อ ค่ะ
นะ
อ่า
ถ้าทานยาตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะก็คือทำให้เส้นเลือดมันขยายไม่หดตัวนะแต่มันมีข้อห้ามนะมันตีกับยาบางตัวนะมันห้ามซื้อกินเอง
ค่ะ ยาบางตัวพวกคนแพ้เพนิซิลลินหรือว่าคนกินอาหารเสริม
มันมี อ๋อมันยาเกี่ยวกับหัวใจยาเกี่ยวกับอะไรหลายอย่าง
อ๋อถ้าคุณมีโรคประจำตัวใช่ไหมคุณหมออ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งนะคุณผู้ฟังให้เป็นความรู้ปุ๊กออกเสียงผิดคุณหมอช่วยด้วยนะอะซีตาโซลามาย ออกเสียงผิดแน่เลยคุณหมอทำหน้า question mark เอ่ออะอะอะเขาอ่านว่าอะไรคะคุณหมอฮะอะอะไรคะ
อะเซตาโซลามาย
โอ้โหสำเนียงเป๊ะค่ะ
มันคือไดอะมอกนั่นแหละ
อ๋อ แล้วช่วยได้จริงๆแล้วควรซื้อควรไปหาหมอก่อน
ได้ บอกก็คือว่าถ้าคุณจะไปแถวนี้นะ
อ่าอ่า
คุณไปตรวจสุขภาพก่อนดีที่สุดคือคือเวลาจะไปเนี่ยนะลงทุนบ้างอุตส่าห์จะไปเที่ยวเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปแล้วไม่ได้กลับนะคะ
แต่ถ้าคุณตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วว่าคุณปกติดีนะ
อ่า
คุณก็ไปบอกคุณหมอที่เขาเป็นคนดูแลคุณอะ
ค่ะ
ว่าฉันจะไปที่สูงคุณหมอเขารู้กันทั้งนั้นอะเขาก็จะจ่ายจ่ายตัวนี้ให้เข้าใจไหมครับ
อ๋อ มันมียาฉีดไหมคะคุณหมอ
ไม่มี
ทั้งฉีดทั้งกินอ๋อมีแต่กิน
<laughs> ยาฉีดจะอันตรายนะยากินเนี่ยคุณกินครึ่งเม็ดเช้าครึ่งเม็ดเย็นหนึ่งวันก่อนจะไปที่สูงอะลงมาแล้วคุณเลิกกินแล้วก็หาย
อ๋อ อื
นึกออกไหมครับอีกกรณีหนึ่งเขาก็จะใช้ยาพวก
ม
รักษาอะไรนะ ถ้าชาวบ้านก็จะเรียกว่ารักษาเรื่องนกเขาไม่ขันนะ
มันคือตัวเดียวกันเหรอคะ
มาเปล่าๆคือยาในกลุ่มเขาเรียกว่า พี ดี อี ไฟว์ inhibitor นะยากลุ่มนี้นะโดยปกติถ้าในขนาดที่สูงสูง
เออ ค่ะ ค่ะ
เขาจะใช้รักษาคนที่เป็นโรค erectile dysfunction หรือพวกที่อวัยวะเพศไม่แข็งตัวแต่โดยหลักการก็คือยากลุ่มนี้จะไปทำให้เส้นเลือดไม่หดตัว
อ๋อ อ๋อลักษณะทำงานคล้ายกันกับไดอะมอก
ออกคนละอย่างแต่แม้ข้อสุดท้ายเนี่ย
ได้ผลเหมือนกัน
แดหมอกมันจะทำให้เส้นเลือดขยายตัวแต่ตัวนี้จะทำให้เส้นเลือดไม่หดตัว
อ่า
เส้นเลือดไม่หดตัวเส้นเลือดคุณก็ขยายนี่แหละ
เออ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  นกเขาคุณก็จะขันเพราะถ้าเส้นเลือดคุณหดตัวนกเขาคุณก็ไม่ขันแต่ไดอะมอกนี่ทำให้เส้นเลือดขยายเพื่อให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง
เออ เออ อะไรเยอะๆเออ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 
อ๋อ เออมันทำงานไอ้นี่ทำให้ใหญ่ขึ้นแต่
ไอ้หนึ่งทำให้หดลง
อีกอันหนึ่งอย่าอย่าให้ทำป้องกันไม่ให้หด
ไอ้ไม่หดลงเออ
เอาก็เท่ากับมันอยู่เท่าเดิมอืมอืม
อ่ะมันจะมีคนแพ้ไดบอกโดยเฉพาะใครที่แพ้ซัลฟาห้ามกินเด็ดขาดนะฮะกรณีนี้
ปุ๊กแพ้เพนิซิลลิน
มันคนละเรื่องกันแต่แพ้ซัลฟานะฮะถ้าแพ้ซัลฟาห้ามกิน
เอาได้ <laughs> ถ้ากินแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
กินก็ช็อก
อืมเอาละอันนี้
ถึงบอกว่าไอ้ของกลุ่มเนี้ยถ้าคุณจะไปเที่ยวที่สูงแล้วคุณต้องใช้ยาไปปรึกษาหมอเถอะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
เพราะเขาต้องเช็คโน่นเช็คนี่ไม่ใช่อะไรแต่นี่เราพูดทั่วๆไปว่ายาจะมีสองกลุ่ม
ค่ะ
ไอ้กลุ่มเนี้ยนะครับถ้าคุณกินในขนาดต่ำๆมันจะทำให้เส้นเลือดคุณทั่วๆตัวเนี่ยมันไม่ค่อยหดถึงออกซิเจนก็ดีขึ้นสำหรับคนที่แพ้ไดอะม็อกซ์
อ่า ค่ะค่ะเพราะ
แต่ไม่แต่ไม่ใช่ว่าใช้เป็นกรณีแรก
อืม ค่ะอ๋อเข้าใจคราวนี้พอพูดเรื่องแพ้นะคะคุณฟังเรื่องแพ้ที่สูงเนี่ยก็หลายคนอาจจะบอกแหมเจอยากถ้าไม่ได้ไปเที่ยวเมืองนอกไปเที่ยวที่ภูเขาแต่เรื่องแพ้เนี่ยยังมีเยอะช่วงหน้ามาคุยกับคุณหมอพันศักดิ์สุขฤกษ์กันต่อค่ะ
อืม
กลับเข้าสู่รายการคุณหมอครับพอพูดถึงเรื่องแพ้เนี่ย มันต้องไปต่อ ปุ๊กก็ไม่แน่ใจนะว่าทุกวันนี้คนไทยแพ้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวจะพูดปัจจัยให้ฟังก่อนไอ้ทัวร์ทำไมทัวร์ไทยเป็น
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ทัวร์ไทยชอบของถูกไปเร็วได้ของเยอะ คุณว่าจริงไหมครับ
เดี๋ยวมันไม่ทันเขา
เข้าใจผมที่ผมถึงต้องพูดคำนี้ก่อนว่าจริงไหมครับ
จริงค่ะเอาจริงๆต้องเอารอเรือ
ค่ะเพราะ การจะขึ้นที่สูงเนี่ยคุณต้องค่อยๆขึ้นไม่ใช่อยู่ตรงนี้ปุ๊บกระโดดไปตรงโน้น
มันไม่ทันเวลาคุณหมอ
ก็ใช่นี่ผมถึงบอกมันเกิดเฉพาะกับทัวร์ไทยที่อยากไปเร็วๆถูกๆนี่แหละ
อ่า
ถ้าทัวร์ที่เขาแพงๆค่อยๆไปก็ไม่เป็นหรอก
วันหนึ่งไม่ต้องไปเที่ยวหลายที่มากเออ
ไม่ใช่เช่นคุณจะขึ้นไปเนี่ย จากผมจำไม่ได้ตาลีอยู่คุณก็ขึ้นจากตรงเนี้ยแล้วขึ้นไปสักแค่นี้ก่อนจากแค่นี้คุณไปแค่นี้
อ่า เอาขยับขึ้นทีสักพันเมตร
เออให้ร่างกายมันปรับได้อะ
คุณหมอบางทีทัวร์เขาเป็นคนจัดให้อ่ะ
ก็
เราซื้อทัวร์ไปเราก็ไม่รู้เรื่อง
ขอโทษนะทัวร์เนี่ยเขาจัดตามคนที่อยากไป
อ๋อ
ตามให้เขาบังคับเขาทัวร์ผมไม่เห็นเขาทำอย่างนั้นเลยทัวร์ผมได้ค่อยๆไป
ทัวร์คุณหมอทัวร์ไฮโซทัวร์แพงนี่ค่ะ <laughs> ไม่
ทัวร์ผมไม่แพงทัวร์ราคาเหมาะสม
แล้วก็ไอ้เออนะเอาละนี่นี่คือให้คำแนะนำสำหรับใครที่จะไปเที่ยวที่สูงเพราะเดี๋ยวนี้คนไทยไปเที่ยวเยอะ
เออ อ่ะก็เลยตอบก่อนนะว่าเวลาไปเที่ยวคุณอย่ากระโจนอย่างนี้นะคุณค่อยๆไป
ไต่ระดับสถานที่ความสูงจะ
เออรับรองคุณไม่เป็นเรื่องไม่ต้องไม่ต้องพูดเรื่องยานะเรื่องแรกคือค่อยๆขึ้นเรื่องที่สองเนี่ย
อ่า อ่า
ฝึกสมาธิหายใจเข้าหายใจออกเป็นระยะๆก่อนไปไปถึงจะได้ใจไม่ร้อน
อ่า
และที่สำคัญที่จะแนะนำที่สุดเลยนะครับ
คือ
อย่าอาบน้ำอุ่นตอนเย็นไกด์เขามักจะบอกอย่าอาบน้ำเป็นลมตายในห้องน้ำเป็นประจำ
อืมอืมอืมอันนี้เสี่ยงคุณหมอครับ
เพราะคนไทยที่ตะกี้เราบอกตอนต้นชอบละอาบน้ำอ่ะ
รักสะอาด
ถ้าถ้าไปตรงนั้นอย่าอาบ
จงเชื่อจงเชื่อไกด์เถอะ
เช็ดตัวเอา อืม
นะคุณหมอคะอย่างกรณีเอ่อพวกที่รับสูงนี้ปุ๊กขออนุญาตหมายรวมไปถึงภูฏานหรือว่าอินเดีย
โอ้ยแถวนั้นมันเละอ้าวที่ต้องบอกก่อนว่ามันจะเกิดเรื่องตอนไหน
ประเทศไหนต้องระวังอ่าที่ที่ที่สูงสูงที่เที่ยว
ไม่ใช่ ที่ไหนที่สูงเกิน สองพันห้าร้อย เมตรขึ้นไปถึงจะเกิดเรื่องต่ำกว่านั้นไม่เกิดเรื่อง
อ๋อประเทศไทยมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
อินทนนท์ก็ไม่สูงขนาดนั้น
ไม่ถึงครับ
อ๋อต้องไปต่างประเทศแล้วล่ะ
ต้องสองพันห้าร้อย เมตรขึ้นไป
อ๋อ โอเค ไอซีเข้าใจ
เข้าใจไหมแล้วไม่เกี่ยวข้องกับแข็งแรงไม่แข็งแรงตะกี้ที่บอกที่เข้าใจว่าเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยคนป้อแป๊ะป้อแป๊ะอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้
จริงคุณหมอตอนที่ปุ๊กไปนะคนแก่อายุเจ็ดสิบเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ใช่
ปุ๊กอะหมอบเลยค่ะแทบจะคลานเลยค่ะ
ใช่และส่วนใหญ่เรามักจะเจอในหนุ่มสาวที่แข็งแรง
อืม พอนึกว่าตัวเองแน่ <laughs> พอแล้วค่ะเข็ดแล้ว
เออ และเรื่องต่อมาที่จะต้องบอกไว้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ไปตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนจะไปเที่ยวสัก สามสี่ เดือนน่ะ
ฮะ
ว่าคุณโลหิตจางหรือเปล่า
ล่วงหน้าขนาดนั้น ถ้าจางล่ะอ่าคนเป็นทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะไปก็ดีเขาไม่ให้ไปแล้วถ้าทัวร์เขารู้อะ
อืม
คุณเพราะบางทีเราโลหิตจางเนื่องจากเราขาดแร่ธาตุเหล็กกันนึกออกไหมฮะขาดโฟลิกขาดสังกะสีหรือขาดอะไรที่
เราก็กินไปไม่ได้เหรอคะเราก็ซื้อไปกิน
เออ ไม่ทันก็ถึงบอกก่อนหน้าสักสามเดือนถ้าคุณจะเอาแบบชัวร์ๆเที่ยวสนุกสนุกไม่ต้องโดนเรื่องพวกนี้นะคุณไปตรวจว่าคุณมีโลหิตจางไหมแล้วถ้าเกิดมีคุณหมอเขาจะจ่ายธาตุเหล็กให้
อืม
ก็กินสามเดือนมาถึงเวลาไปถึงปุ๊บก็เป็นไง
ใช้ได้เลย
เออใช่
ถ้ากินไม่ถึงสามเดือนก็ใช้ไม่ทัน
รู้ไหมเวลาผมจะไปที่ราบสูงพวกนี้ภรรยายังบอกว่าไอ้สามีที่วันๆไม่ค่อยออกกำลังกายมากนักนะมากนักแล้วใช่ไม่ใช่ไม่ออกนะส่วนใหญ่ก็จะนั่งสมาธิเดินพอประมาณอีตานี่เปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยก็
<laughs> หมอเตรียมร่างกาย
แกกิน ปกติไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์กินเนื้อสัตว์เดินออกกำลังกายฝึกหายใจ
โอ
เช็คเลือด้ทำหมด
หมอเตรียมตัวดีมากเลย
ครึ่งปีถึงจะไป
โอ้
เพราะไม่อยากเป็นภาระใคร
ถึงว่าคุณหมอถึงไปเที่ยวที่สูงๆแล้วกลับมาแข็งแรงปลอดภัยสนุกสนาน
พวกเนี้ยอย่างเช่นผมจะไปที่ผมบอกตั้ง ห้าพัน กว่าเมตรเนี่ยเตรียมตัวอยู่ปีหนึ่ง
อ๋อนี่คุณผู้ฟังนี่คือสิ่งที่เราประมาทไม่ได้
และกรุ๊ปกรุ๊ปที่จะไปกันเนี่ยนะเขาประกาศเลยว่าจะไปปีหน้าเดือนไหน
เอาบอกล่วงหน้า
บอกเลยว่าปีหน้าไปวันนี้ถึงวันนี้เช็คเรียบร้อยอากาศตรงนี้ต้องดีอุณหภูมิต้องดีไม่มีรีบด่วนทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้
บอกล่วงหน้า งั้นปุ๊กแอบถามคุณหมอในกรณีที่ไปที่สูงมากๆอย่างนี้เนี่ยคนที่เป็นโรคประจำตัวอ่า เอ็น ซี ดี หัวใจเบาหวานความดัน ไม่ต้องไปเลยดีไหมหรือว่าไปได้อยู
เออ่ ผมว่านะผมว่านะถ้าถามผมว่า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าคุณจะไปจริงๆคุณก็ไปดูแต่คุณอย่าเดินเยอะนะ ขึ้นไปแล้วดู
อ๋อ
ก็จากแม้ถ้าคุณคุณนั่งเขาต้องพารถคุณขึ้นไปก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่งรถคุณไม่เป็นหรอกเพราะคุณอยู่ในรถ เหมือนจะพอคุณลงปั๊บเนี่ยแล้วคุณดันวิ่งอ่ะถ้าคุณลงปั๊บแล้วคุณก็มองมีความสุขถ่ายรูปไปมาคุณไม่เป็นหรอก
อ๋อ เดี๋ยวไป
มันเป็นหลังจากคุณออกกำลังกาย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถึงจะเป็นโรคประจำตัวคุณก็ยังพอไปได้อยู่อ๋อ
ได้ ก็คือไปได้คำว่าคือไปได้อย่าซ่า
ไปได้แบบสำรวมเรียบร้อยแล้วต้องงดการดื่มแอลกอฮอล์งดงดการดื่มกาแฟด
โอ้ยนี่เขาเขียนทันเขาเขียนทันทีเลยนะครับถ้าทัวร์ที่ดีๆที่ไปที่สูงห้ามกินกาแฟเด็ดขาดถ้ากินกาแฟไล่กลับบ้านเลย
ำพูดจริงเหรอ
จริงครับ
กาแฟหรือแอลกอฮอล์คุณหมอ
แอลกอฮอล์พูดผิด
อ๋อเอาก็ยังชั่วแอลกอฮอล์ห้ามกินเลยถ้า
เด็ดขาด
กาแฟอนุโลมไหมฮะ
กาแฟพอกินได้แต่อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวหัวใจมันเต้นใจสั่นแต่แอลกอฮอล์ไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อ
ขนาดกรุ๊ปผมในกรุ๊ป วี ไอ พี ที่บอก วี ไอ พี นะไปถึงไกลบอกว่า วันนี้กินซะอีกสองวันจะขึ้น
ไม่ต้องกินอืม
ไม่ให้กินสองวัน
แต่คนท้องถิ่นเขากินกันได้ใช่ไหม
อ้าวไม่เป็นไรเขาอยู่มานานแล้วเขาพัฒนาแล้วอ่ะ
เขาชิน เขาชินเขาชิน
ไปดูเขาไม่ได้
อ๋อ นี่คือไม่ว่าใครจะไปเที่ยวประเทศไหนก็ตามถ้าเป็นที่สูงให้ระมัดระวัง
ครับ